วันนี้ก็เป็นวันปีใหม่ เป็นวันปฐมบท เป็นวันเริ่มแรก ของปี 2565 ขอให้เราทั้งหลายทั้งปวงได้ มีสัจจะ มีความจริงใจในการดำรงชีวิต ว่าเราจะดำรงชีวิตอย่างไร เราจึงจะเจริญรุ่งเรือง เราจะดำรงชีวิตอย่างไรจึงจะมีความสุข เราดำรงชีวิตอย่างไร จะเป็นไปตามธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เราคิดให้เราพิจารณา เพราะว่า กายของเรา วาจาของเรานั้นน่ะ มันเป็นไปตามอำนาจแห่งจิตของเรา ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ใจเป็นนายกายเป็นแหล่ง ใจเป็นผู้แต่งกายเป็นผู้กระทำ กายของเรานั้นก็เปรียบเสมือนกับรถยนต์ รถยนต์ที่ไม่มีคนขับ รถก็ไม่สามารถที่จะวิ่งไปด้วยลำพังของตนเองได้ ไม่สามารถที่จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไม่สามารถที่จะเดินหน้าถอยหลังได้ ถ้ารถนั้นไม่มีคนขับ เพราะฉะนั้น รถมันจะวิ่งช้าวิ่งเร็ว มันจะลงข้างทาง หรือมันจะไปถึงจุดหมายปลายทาง ก็เพราะคนขับ ชีวิตของเราก็เหมือนกัน เราจะดำเนินชีวิตไปให้มีความถูกต้อง ก็เพราะใจของเราซึ่งเป็นคนขับกายของเราขับวาจาของเรา เราจะดำเนินชีวิตให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง หรือเกิดความเสื่อม จะเป็นสิริมงคลหรือเป็นความอัปปีจันไรต่างๆ มันก็อยู่ที่ใจของเรา อยู่ที่คนขับ นะคนขับรถ คนขับกาย ขับวาจาของเราก็คือใจ เพราะฉะนั้นเรา เริ่มชีวิตใหม่ สิ่งที่เราควรพัฒนา ก็คือพัฒนาจิตใจของเรา พัฒนาอะไรมันก็ผิดถ้าจิตใจของเราไม่พัฒนา จะฟังธรรมเป็นร้อยกันพันกัน เป็นหมื่นกันเป็นแสนกัน ถ้าใจไม่พัฒนาแล้ว การฟังธรรมนั้นก็สักแต่ว่าฟัง เหมือนกับหูกระทะตาไม้ไผ่ ย่อมไม่รู้ร้อนรู้หนาว ย่อมไม่รู้บุญรู้บาป ย่อมไม่รู้ศีลรู้สมาธิ ย่อมไม่รู้วิปัสสนา ย่อมไม่รู้มรรคผลพระนิพพาน เพราะอะไร เพราะเป็นหมูกระทะตาไม้ไผ่ แต่ถ้าเราเป็น ผู้ที่ มีจิตใจที่ฝึกฝนอบรมแล้วเนี่ย การฟังธรรมนั้น ถือว่าเป็น สิ่งที่เป็น ยาวิเศษ การฟังธรรมนั้นเป็นเหมือนกับการดื่มสิ่งที่เป็นอมฤตธรรม เป็นธรรมที่ไม่ตาย ธรรมที่ไม่ตายก็คือความจริงนั่นเนี่ย ความจริงเช่นคนเราเกิดมาแล้วจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเนี่ย มันเป็นความจริง เราจะมาปกปิดซ่อนเร้นความแก่มันก็ปกปิดไม่ได้ เพราะความจริงมันเป็นของไม่ตาย เราจะมาปกปิดความชราภาพของร่างกาย เราจะมาปกปิดความตายไม่ให้ปรากฏขึ้นมาในชีวิตของเรามันก็ทำไม่ได้ เพราะความจริงมันเป็นสิ่งที่ไม่ตาย เพราะฉะนั้น การพัฒนาใจของเรา เราจะพัฒนาตามหลักการ ในตรรกะที่มีอยู่ในโลกของเราเนี่ย เราจะพัฒนาตามตรรกะ ของ ภาษาไทยของคณิตศาสตร์หรือว่าของวิชาใดๆที่มีอยู่ในโลกของเราเนี่ย จะเป็นวิชา ที่มีการฝึกการฝนการอบการรม ตามลัทธิต่างๆศาสนาต่างๆที่มีอยู่ทั่วโลกของเราจะเป็นศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ศาสนาฮินดูศาสนาซิกข์ศาสนาพราหมณ์ หรือศาสนา ต่างๆที่มีปรากฏมากหลายในโลกเรานี้ ศาสนาเหล่านั้นไม่ได้กล่าวถึงนิพพานนะ ไม่ได้กล่าวถึงมรรคไม่ได้กล่าวถึงผลไม่ได้กล่าวถึงพระนิพพาน ศาสนาเหล่านั้นสรรเสริญความสุขอันเกิดจากรูปจากเสียงจากกลิ่นจากรสจากสัมผัส จากอารมณ์ต่างๆซึ่งมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้คนลุ่มหลงมัวเมา ทำให้ต้องเวียนว่ายตายเกิดในห้วงมานพภพสงสาร เพราะฉะนั้น ศาสนา พุทธของเรานั้นเป็นศาสนาที่กล่าวถึงเรื่องมรรคถึงผลถึงพระนิพพานนี่เป็นศาสนาเดียวในโลกเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงผู้ที่มา ฝึกมาฝนมาอบมารม ได้เข้ามาใต้ร่มพุทธธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนั้น ขอให้เราทั้งหลายทั้งปวงได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม เพราะว่าธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นของจริง บุคคลผู้ที่จะรู้แจ้ง ในธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นต้องเป็นบุคคลผู้ที่ต้องรู้จริง ต้องทำจริง ต้องมีความ จริงจังในการทำ มีความจริงใจในการกระทำ ถ้าเรา บวชเข้ามาแล้ว เราไม่ได้ปฏิบัติจริงจังในศีล เราไม่มีความปฏิบัติจริงจังในสมาธิ เราไม่มีความปฏิบัติจริงจังในเรื่องวิปัสสนา ศีลสมาธิวิปัสสนามรรคผลนิพพานนั้นไม่ได้เกิดนะ ไม่ได้เกิดขึ้นมาง่ายๆ เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรานั้นเนี่ย พระองค์จึงตรัสว่า สิ่งที่จะทำให้เข้าถึง มรรคผลพระนิพพานนั้นเรียกว่าสัจจะ คือความจริงสี่ประการคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายทั้งปวง จะประพฤติปฏิบัติธรรม ให้ได้เข้าถึงความจริงขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเนี่ย ขอให้เรานั้นมีความจริงใจ มีความจริงจัง ในการรักษาศีล พยายามรักษาศีลให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ พยายามประคับประคองศีลของตนเองให้ดี ทั้งที่เป็นแม่ชีก็ดี ทั้งที่เป็นอุบาสกก็ดี ทั้งที่เป็น พระภิกษุสงฆ์สามเณรก็ดี นอกจากเรามีความจริงจังจริงใจในการรักษาศีลแล้วนี่ เราต้องมีความจริงจังจริงใจในการเจริญสมถะนะ การเจริญสมถะคือการเจริญสมาธินั้นเนี่ย เราต้องมีความกระทำให้สม่ำเสมอ ถ้าเราอยู่ใน เพศของนักบวช เราอยู่ในเพศของ ความเป็นพระเป็นเณรเป็นพระขาวเป็นแม่ชีเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการ เจริญสมถะวิปัสสนากรรมฐานนี่นะ บุคคลผู้เป็นเซียน หรือว่าบุคคลผู้เป็น ตำนานในการเจริญสมถกรรมฐานเนี่ย ท่านจะกล่าวว่า เรา เห็นความสำคัญของการบริโภคอาหาร ตอนเช้าก็ดีตอนเพลก็ดี เราเห็นความสำคัญของการบริโภคอาหาร ฉันอาหารเช้า ฉันอาหารเพลเนี่ย ถ้าไม่ได้ฉันมันก็หิว ต้องฉันทุกวันไม่ขาด ไม่ขาดแม้แต่วันใดวันหนึ่ง ที่เราเห็นความสำคัญของการฉันอาหารอย่างนี้เนี่ย เราก็ต้องเห็นความสำคัญของการ นั่งภาวนา เราต้องเห็นความสำคัญของการเจริญสมถะ เราเห็นความสำคัญของอาหารฉันใด เราต้องเห็นความสำคัญของการนั่งภาวนา เจริญฌานอันเป็นการบริโภคอาหารคือฌานชั้นนั้นเหมือนกัน คือเราบริโภคอาหาร มีการ ฉันอาหารฉันข้าวฉันของหวานเรียกว่ากะวริงกราหาร อาหารคือคำข้าวเนี่ย ก็ทำให้ร่างกายของเรามันแข็งแรง แต่ถ้าจิตใจของเรามัน เป็นอยู่ด้วยฌาน มีฌานเป็นวิหารธรรม ธรรมเป็นเครื่องอยู่นะ จิตใจของเราก็จะมีความเข้มแข็ง มีปีติ มีความสุข มีความสันโดษตามหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ถ้าใจของเราไม่ได้บริโภคฌาน ไม่ได้มีปีติ ไม่มีความอิ่มอกอิ่มใจ เราจะมีความสันโดษ เราจะมีความมักน้อย เราจะเป็นอยู่ในสมณเพศได้อย่างไร ในเมื่อใจของเราไม่ร่มเย็น เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นนักเลงของการเจริญสมถะ ท่านจึงให้ความสำคัญว่าการบริโภคอาหารสำคัญอย่างไร บุคคล ผู้เป็นนักเลงฌานเนี่ย ก็ต้องบริโภคฌาน ให้มันมีความสำคัญเหมือนกับบริโภคอาหาร คือไม่ต้องขาด ต้องทำทุกวัน ทุกวัน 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 นี่ท่านมีนิยามอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นบุคคลผู้เป็น นักบวชของเรา ผู้ใดไม่เหินห่างจากฌาน ผู้ใดไม่เหินห่างจากสมาธิ ผู้นั้นย่อมเป็นที่รัก ของคน ที่เป็นสาพรหมจารีร่วมกัน ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย บุคคลนั้นย่อม มี กายวาจาใจ อยู่ด้วยความสุข ด้วยอำนาจแห่งความสงบที่เกิดขึ้นมาจากฌาน ถ้าเรา มีความจริงใจจริงจัง มีความมุ่งมั่นในการเจริญฌานเนี่ย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรง ตรัสว่า เป็นหนทางที่จะทำให้เราอยู่ในความเป็นนักบวช เขาจะเอายศถาบรรดาศักดิ์ เขาจะเอา สิ่งที่เป็นรูปเป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรสเป็นสัมผัสต่างๆมาล่อมาลวงให้เรายินดีกับสิ่งเหล่านั้นเนี่ย ถ้าเรามี อารมณ์ของฌานอยู่เป็นประจำแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เรานั้นไม่สนใจกับสิ่งเหล่านั้นได้ เพราะอะไร เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มีรูปเป็นต้นเนี่ย มันไม่มีความปราณีตเท่ากับ ฌาน ฌานนั้นปราณีตกว่า เพราะฉะนั้น บุคคลผู้มีปัญญานั้น ย่อมไม่ ปล่อยจิตปล่อยใจของตนเองให้หลงกับสิ่งที่มันหยาบ ไม่ปล่อยจิตปล่อยใจของตนเองให้หลงอยู่กับสิ่งที่เป็นของปฏิกูล ไม่ได้ปล่อยจิตปล่อยใจของตนเองให้หลงอยู่กับสิ่งที่มันเป็นของที่ตกอยู่ในอำนาจของความแก่ความเจ็บความตาย ไม่ปล่อยจิตปล่อยใจของเราให้หลงอยู่กับสิ่งที่มันเป็นของปฏิกูล มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก บุคคลผู้มีปัญญานั้นน่ะ ย่อมไม่ปล่อยจิตปล่อยใจของตนเอง ให้หมกมุ่นมัวเมากับสิ่งของที่เป็นปฏิกูล ย่อมพยายามยกจิตยกใจของตนยกแล้ววันแล้ววันเล่า เดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่ายกแล้วยกอีก คือจิตใจของคนเรานั้นย่อมหลงอยู่กับรูปกับเสียงกับรสเป็นของธรรมดา แต่บุคคลผู้มีปัญญานั้น ย่อมพยายามหาทางออก เหมือนกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงแสวงหาธรรมเป็นที่ตรัสรู้ เหมือนกับโมคคัลลานะสารีบุตร ที่พระโมคคัลลานะสารีบุตรนั้นสมัยที่เป็นโกริตะและอุปติสสานั้นแสวงหาโมกขธรรม ธรรมมันเป็นเครื่องพ้นจากสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น เพราะฉะนั้น เราทั้งหลายทั้งปวงก็ แสวงหาธรรมเป็นเครื่องพ้น คือทำอย่างไรจิตใจของเราจึงจะพ้นไปจากความยินดีในรูป ทำอย่างไรจิตใจของเราจึงจะพ้นไปจากความยินดีในเสียง ทำอย่างไรจิตใจของเราจะพ้นไปจากความยินดีในกลิ่นในรสในสัมผัส จิตใจของเราจึงพ้นไปจากความยินดี ในลูกในสามีในภรรยาในทรัพย์สมบัติใน ความร่ำความรวยในการเวียนว่ายตายเกิดต่างๆเนี่ย ทำยังไงเราจึงจะพ้นจากสิ่งเหล่านี้ได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงตรัส มีหนทางเดียว เรียกว่าเอกมัคโค เป็นหนทางสายเดียว เป็นหนทางที่คนคนเดียวที่จะไปถึงได้คือบุคคลที่จะไปถึงมรรคก็ดีไปถึงผลก็ดี ไปถึงพระนิพพานเนี่ย ไม่ใช่เราต้องจูงแขนสามีจูงแขนภรรยา จูงแขนลูกแขนหลานแล้วก็เข้าไปสู่พระนิพพาน เป็นกลุ่มเป็นคณะกันไม่ใช่เหมือนกับทัวร์เข้าไปเที่ยวไม่ใช่นะ ต้องทำให้เกิดขึ้นเฉพาะตน เป็นปัจจัตตังเป็นของเฉพาะตน เราอยากจะถึงนิพพานเราก็ต้องทำเอง เราอยากจะให้พ่อแม่ถึงนิพพานเราก็ต้องแนะนำพ่อแม่ให้เดินจงกรมให้นั่งภาวนาให้กระทำเองให้เห็นเองให้รู้แจ้งเอง ให้มรรคมันเกิดขึ้นที่จิตที่ใจของพ่อของแม่เอง ให้มรรคมันเกิดขึ้นที่จิตใจของสามีของภรรยาของลูกของหลานเอง ไม่ใช่ว่าเราจะสร้างมรรคสร้างผลให้เกิดขึ้นในจิตใจของคนอื่น แต่ละคนนั้นต้องสร้างมรรคสร้างผลให้เกิดขึ้นในจิตใจของตนของตน เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่าเป็นปัจจตัง เป็นของเฉพาะตนอย่างนี้ เพราะฉะนั้น การที่เราอยู่ใน เพศของนักบวช เราจะลำบากลำบนขนาดไหนขนาดไหนก็ตาม ก็ไม่ลำบากลำบนเท่ากับที่เราจะต้องไปเกิดไปแก่ไปเจ็บไปตายอีกนับภพนับชาติไม่ได้ เราลำบากในการเดินจงกรมลำบากในการนั่งภาวนาลำบากในการเป็นอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยอยู่วัดพิชโสภารามมันลำบากเหลือเกินเนี่ย ถึงมันจะลำบากมากขนาดไหนก็ตาม มันไม่เท่าความลำบากที่เราจะต้องไปเกิดไปแก่ไปเจ็บไปตายเวียนตายเวียนเกิด เวียนกำเนิดในภพทั้งสาม เหมือนกับที่ เราไปอ่านผญา ของหลวงปู่มั่นเนี่ย ที่ท่านกล่าวว่าแก้ให้ตก ถ้าแก้ไม่ตกก็ใส่พกเจ้าไว้ ถ้าแก้ไม่ได้ก็แขนคอตองแต่ง ถ้าแก้ไม่ออกก็คาก้นยังยายเนี่ยคายังยายก็เวียนตายเวียนเกิด เวียนกำเนิดในภพทั้งสาม ภพทั้งสามเป็นบ้านของเจ้าอยู่เป็นเรือนของเจ้าอยู่ ถ้าผู้ใดแก้ไม่ออกมันก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้นมันเป็นทุกข์มากกว่า ที่เราอดทนในการเดินจงกรมนั่งภาวนามัน นับประมาณไม่ได้ เราเกิดในภพนี้ชาตินี้มันก็ลำบากเหลือเกิน ทำไมเราต้องไปอยากจะไปเกิดในภพอื่นชาติอื่นอีก มันเป็นเพราะตัณหานะ ตัณหาที่อยู่ในใจของเรานี่แหละ มันทำให้เราไม่อิ่มในการสัมผัส มันทำให้เราไม่อิ่มในรูป มันทำให้เราไม่รู้จักอิ่มในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสในอารมณ์ต่างๆมันจึงต้องเวียนว่ายตายเกิด ตัณหานี่แหละเป็นตัวเหตุตัณหานี่แหละเป็นสมุทัย เพราะฉะนั้น เราทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เมื่อ ใคร่ควรว่าตัณหานั้นมันเป็นตัวเหตุ ตัณหามันเป็นตัวให้พาให้เกิดทุกข์ เวียนว่ายตายเกิด เราก็มาเพียรเพื่อที่จะดับตัณหา ก็คือการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนี่แหละ เป็นตัวที่เราจะต้องเพียรในการดับตัณหา ไม่มี อะไรที่จะดับตัณหาได้ จะเป็นสารเคมี จะเป็นสารดับเพลิง หรือว่าจะเอาอะไรมาดับตัณหามันดับไม่ได้หรอก นอกจากการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน การเจริญวิปัสสนากรรมฐานก็เหมือนกับคณะครูบาอาจารย์ญาติโยมแม่ชีทุกท่านทุกคนเจริญอยู่นี่แหละ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ มีสติมีสัมปชัญญะรู้อาการยกอาการย่างอาการเหยียบ รู้อาการของท้องพองท้องยุบเห็นต้นพองกลางพองสุดพองต้นยุบกลางยุบสุดยุบ เห็นอัตภาพร่างกายอันยาวานาคืบของเราเนี้ย ตกอยู่ในความเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา ร่างกายของเรานั้นเป็นก้อนเสื่อม เป็นประดุจก้อนน้ำแข็งใหญ่ ที่มันค่อยละลายไป ละลายไปละลายไปละลายไป ยิ่งเราเกิดนานมันก็ยิ่งละลายไปนาน ชีวิตของเรามันก็สั้นเข้าสั้นเข้าเหมือนกับสตรีถอหูกนั่นแหละ ข้างหลังมันยาวไปยาวไปข้างหน้ามันก็สั้นลงสั้นลงสั้นลง ชีวิตก็เหลือน้อยลงเต็มที่ เหมือนกับ บุรุษผู้ฆ่าโคเนี่ย จูงโคไปสู่ที่ฆ่า โคมันก้าวเท้าแต่ละก้าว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 ไปเนี่ยใกล้สถานที่ฆ่านั้นนะใกล้เข้าไป ใกล้เข้าไปชีวิตของโคมันก็ใกล้ความตายเข้าไปทุกทีทุกทีทุกที ชีวิตของคนทุกชีวิตก็เหมือนกัน ในแต่ละวันในแต่ละเดือนในแต่ละปีที่มันผ่านไป ผ่านไปเนี่ย มันใกล้ความตายเข้าไปทุกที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  ถ้าเราไม่รีบสร้างสมอบรมคุณงามความดี ไม่มีความเพียรในการประพฤติปฏิบัติไม่ขจัดจิตขจัดใจ ของตนเองให้พ้นอำนาจของตัณหา ยังจะมายินดีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสอันเป็นบ่อเกิดแห่งการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย เมื่อไหร่เราจะพ้นไปจากกองทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้ เราเกิดมาได้เป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา เราได้มาบวชได้มาฟังธรรมได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย เป็นผู้มีบุญล้นฟ้าล้นดิน มีบุญมากมีบุญโข มีบุญหนักสักใหญ่ ประมาณไม่ได้เนี่ย ไม่ต้องไปยินดีกับบุคคลผู้เขามีทรัพย์สมบัติเป็นร้อยล้านพันล้าน อย่าไปยินดีกับสิ่งเหล่านั้นจะเป็นนายกรัฐมนตรีจะเป็นอะไรต่างๆต้องเวียนว่ายตายเกิดพบแล้วพบเล่า แล้วเราจะไปยินดีกับสิ่งเหล่านั้นไปทำไม เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงที่มีโอกาสมีเวลาเนี่ย ให้รีบสร้างสมอบรมคุณงามความดี ถ้าเราเกิดมาเป็นมนุษย์พระพุทธศาสนาได้มีโอกาสบวชแล้วเนี่ย เรายังเอาดีไม่ได้นะ ชาติหน้าไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้มาเกิดเป็นมนุษย์อีกไหม ไม่รู้ว่าเราจะได้มีโอกาสได้มาบวชอีกไหม ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้มานั่งฟังธรรมทุกวันทุกวันมาทำวัดสวดมนต์ทุกวันอย่างนี้ไหม มันไม่แน่นอนนะ ถ้าเรายังไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพานเนี่ย มันเป็นไปได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงเมื่อมีโอกาสเมื่อมีเวลาแล้วเนี่ย อย่าประมาทในการสร้างสมอบรมคุณงามความดี ข้ามพ้นสิ่งเหล่านี้ไปให้ได้ ด้วยการ อบรมใจของตนเอง ด้วยการข่มใจของตนเอง ด้วยการสอนใจของตนเอง ด้วยการแนะนำใจของตนเอง ด้วยการฝึกด้วยการฝนด้วยการอบรมใจของตนเอง ด้วยตัวของเราเอง เราทั้งหลายทั้งปวงผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมนั้น นำเอาธรรมะนั้นมาเป็นโอปนยิโก น้อมเข้ามาสู่จิตสู่ใจฝึกฝนอบรมขัดเกลา จิตใจของตนเอง เมื่ออบรมฝึกฝนขัดเกลาจิตใจของตนเองแล้ว มีศีล มีสมาธิ มีวิปัสสนาเมื่อวิปัสสนามันสมบูรณ์แล้ว จิตใจของเรามันก็จะกลายสภาพ จากปุถุชนเป็นอริยชน คือสามารถสำเร็จเป็นพระอริยบุคคล สำเร็จเป็นพระโสดาบันเป็นต้นได้ ด้วยการฝึกฝนอบรมนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆมันจะเกิดขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันได้ด้วยความยาก ได้ด้วยความลำบาก เหมือนกับคนไม่มีบุญเนี่ย กลัวที่จะหาเงินมาได้เป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยโอ้ยกลัวจะเก็บหอมรอมริบได้ ปีหนึ่งก็ยังไม่ได้ถึงแสน ไม่รู้ว่าจะหายังไงไม่รู้หนทางที่จะหามามันลำบากเหลือเกิน กว่าที่จะได้เงินเป็นแสนเป็นล้านมันลำบากเหลือเกินปีหนึ่งก็ไม่เห็นเงินแสน ไม่รู้เงินล้านมันจะเป็นยังไง แต่คนที่บุญวาสนาบารมีเนี่ย เงินแสนมันก็นิดเดียว เงินล้านก็นิดเดียว เนี่ยมันเป็นในลักษณะอย่างนั้นนะ เวลาเราประพฤติปฏิบัติธรรมมันก็ต่างกันอย่างนั้นแหละ บางคนเนี่ย สมาธินี่ กลัวที่มันจะสงบนี่ไม่เคยเจอความสงบแห่งจิตแห่งใจ ไม่รู้ว่ามันสงบยังไง เวลามันเข้าผลสมาบัติ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงผลสมาบัติไม่รู้ ไม่รู้ว่ามรรคผลมันเป็นยังไงไม่รู้ เพราะอะไรเพราะตนเองยังไม่เข้าไม่ถึงอะไรทำนองนี้ มันเป็นของยากมันเป็นของเหลือวิสัย เพราะบุญไม่ได้สั่งสมอบรมไว้ ท้องฟ้าเนี่ยว่ามันไกลกันเนี่ย เราก็ยังสามารถที่จะมองเห็นว่าท้องฟ้ามันก็ยังมองเห็นนะ แต่เราไม่สามารถมองว่ามรรคผลมันเป็นยังไง โลกุตระนี่มองไม่เห็นว่ามันเป็นอย่างไร มันไกลยิ่งกว่าฟ้าไปอีก สำหรับบุคคลผู้มีบุญยังไม่มากนะมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องมีการระมัดระวังมีการสำรวมมีการประพฤติปฏิบัติ มีความไม่ประมาทเป็นเรือนใจนะ ประมาทเมื่อไหร่ก็อวังสิโลนะเป็นผู้มีหัวหย่อนลงเมื่อนั้นนะ เยปมัตตายถามตา ชนเหล่าใดเป็นผู้ประมาท ชนเหล่านั้นก็เปรียบเสมือนกับบุคคลผู้ตายแล้วปมาโทมัจจุโนปะทัง ความประมาทเป็นทางแห่งความตายนะ อัปปมาโท อมตังปะทัง ความไม่ประมาทเป็นทางแห่งความไม่ตายนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราทั้งหลายทั้งปวง ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท